กะสวัสดีพี่ๆน้าๆเนาะครับเนาะ หรือว่า FC เนาะครับ มื้อนี้นะครับสิมารีวิวนะครับ หมุดปักนกเขาเนาะครับเนาะ งานสแตนเลสนะครับ หัวสแตนเลส หลักสแตนเลสนะครับ มีสองแบบครับ แล้วก็แบบทองเหลืองเนาะครับเนาะ หัวทองเหลืองเนาะครับ ว่าราคาจั่งใดนะครับ รายละเอียดงานแบบใดเนาะครับเนาะ พอดีบ่ค่อยได้มีเวลามารีวิวให้นะครับ หลักนกเขาก็ถามกันเข้ามาหลายนะครับ ก็ส่วนมากก็สั่งกันทางไลน์ครับ เพราะว่าผมสิได้ส่งรูปนะครับ แจ้งราคาให้ได้ชัดเจนนะครับ บางทีโทรมามันบ่เห็นรูปเนาะครับ แล้วก็แจ้งราคาไปบางเทื่อมันก็บ่ชัดเจนนะครับ สั่งทางไลน์นะครับ สั่งทางเฟซเอาเนาะครับเนาะ มันสิได้ง่ายนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งรายละเอียดคร่าวๆกันเลยครับผม นะครับ ตัวนี้เป็นสแตนเลสเนาะครับเนาะ สแตนเลสนะครับ สแตนเลส หลักแหลมเนาะครับเนาะ หลักแหลมนะครับ หัวนะครับเป็นสแตนเลสนะครับ หัวเจาะรูเนาะครับเนาะ ก็สิมีตัวสั้นนี่เอาไว้สอด ไว้ปักระยะความห่างของนก ตัวนี้ไว้ดึงเสือกนะครับ ดึงเสือกเป็น เอาเสือกมามัดหม่องนี้ไว้เนาะครับเนาะ นะครับ สอดรูใหญ่มาใส่รูน้อยนะครับ หลักเป็นแบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ นะครับ สแตนเลสนะครับ ยาวนะครับ ประมาณ 6 นิ้วนะครับ 5 นิ้ว 6 นิ้วนะครับ ผมบ่ทันได้วัดเบิ่งนะครับเนาะ ก็ประมาณนี้ครับ ประมาณ 6 นิ้วเนาะครับเนาะ ก็ประมาณ 6 นิ้วนะครับ บ่สั้นบ่ยาวจนเกินไปนะครับ สำหรับหัวสแตนเลสนะครับ ทรงสิประมาณนี้ครับ รูปทรงนะครับ รูปทรงงามครับ เป็นงานไทยเนาะครับเนาะ ราคานะครับ 320 บาทรวมส่งนะครับ 320 บาทรวมส่งนะครับ เก็บปลายทางก็บวกเพิ่มนะครับเนาะ แนะนำแอดไลน์มาดีกว่า บ่ซั้นก็แอดเฟซผมมานะครับ มาสั่งทางเฟซก็ได้ครับ มันสิได้ง่ายเนาะครับ ส่งรายละเอียดกันได้ชัดเจนเนาะครับเนาะ ต่อไปนะครับ เป็นงานหัวทองเหลืองเนาะครับเนาะ หลักสแตนเลสคือกันนะครับ ยาวประมาณ 5 นิ้วครับ ประมาณ 5 นิ้ว หลักนี้นะครับ ปักได้ทุกสภาพดินเนาะครับเนาะ นะครับ ตัวที่ยาว 5 นิ้ว ปักได้ทุกสภาพนี้ ไอสภาพไม้เนาะครับเนาะ บ่ยาวบ่สั้นจนเกินไป หัวทองเหลืองเนาะครับ ตัวนี้เป็นงานมาเลเนาะครับ หัวทองเหลืองนะครับผม 290 บาทรวมส่งนะครับเนาะ ถ้าพี่ๆน้าๆคนไหนสนใจก็สอบถามเข้ามาได้ครับ สำหรับหัวทองเหลืองนะครับ หัวทองเหลืองนะครับ หัวทองเหลือง เจียหลักแหลมให้นะครับเนาะ เจียหลักแหลมให้นะครับ นะครับ มีสองแบบนะครับ นะครับ มีสองแบบนะครับเนาะ ทั้งงานสแตนเลสและหัวทองเหลืองนะครับ ปลายแหลมคือกันครับผม เจียปลายแหลมให้คือกันเลยนะครับเนาะ ถ้าสนใจก็สอบถามเข้ามาได้ครับ มีสองแบบครับ หัวสแตนเลสกับหัวทองเหลืองนะครับ มีงานไทยกับงานมาเลนะครับเนาะ นะครับ ราคากะชัดเจนนะครับ โตสแตนเลสนะครับ 120 รวมส่งนะครับ ตัวหัวทองเหลืองนะครับ 290 รวมส่งนะครับ ของกะมีมาให้พี่ๆน้าๆได้เลือกกันพอสมควรเนาะครับเนาะ มีอยู่สองแบบนะครับ ตอนนี้นะครับเนาะ สำหรับหลักปักนกเขาใหญ่นะครับ ปักดินนะครับ สายดินเนาะครับเนาะ นะครับ คลิปนี้นะครับ ทางค่ายศรีสะเกษนะครับ หรือว่าครืนต่อนกศรีสะเกษนะครับ มารีวิวหมุดปักนกเขาให้นะครับ คร่าวๆนะครับ สำหรับพี่ๆน้าๆที่ยังบ่ทันมีหมุดปักนกเขางามๆใส่นะครับ กะสอบถามเข้ามาได้เนาะครับเนาะ ว่าสิเป็นงานครืน งานกระเป๋านะครับ มีหมดเนาะครับเนาะ เชือกผูกขาก็มีเนาะครับ หลักพร้อมเชือกก็มีเนาะครับเนาะ หลักพร้อมเชือกนะครับ เป็นชุดก็มีครับ บวกเพิ่มอีก 100 เนาะครับเนาะ ถ้าแม่นหลักพร้อมเชือกนะครับ ถ้าแม่นหลักพร้อมเชือกบวกเพิ่มอีก 100 บาทนะครับผม คลิปนี้นะครับ ทางค่ายก็บ่มีหยังหลายครับ ก็มารีวิวหลักหมุด หลักหรือหมุดปักนกเขาใหญ่เนาะครับเนาะ ให้พี่ๆน้าๆนะครับ ประมาณนี้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้ามีหยังดีๆ เดี๋ยวผมสิมารีวิวให้อีกเทื่อนึง มาคลิปนี้มาเป็นหลักปักนกเขาใหญ่นะครับ คลิปนี้ทางครืนศรีสะเกษนะครับ กะลาพี่ๆน้าๆไปส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ